กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเมื่อนี้เฮามาเยี่ยมยาม ลูกหลานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาบ้านเกิดอีกแล้ว ป้าเอเร่เด้อเอเร่เด้อ เนยเนยเนยสบายดีป้าลูกนะลูก อ่ะเฮ็ดดีๆลูกล่ะปินหน้ามาดีๆ ป้าโธ่หลานสาว เนยน้อย สะปะกาบกระดักกระดอแท้ลูก นี่น้อยเอ้ย อีหลากล้วยน้องเด้อ เอออ่ะลูกมาโกยลูกมาโกยลูกล่ะไว้ไว้ไว้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาหาหลานนี่เลยพี่น้อง จังหน่อยหายได้นี่ อ่ะปินหนามาลูกล่ะปินหนามา เออหลานสาวพี่น้องเอ้ย โอ้ยขี้ดื้อบ่ลูกอันนี้นะ ดื้อบ่ อีหลาหึนบ่นะ โอ้ยน่าน่าน่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด น้องน้อยขี้ดื้ออันนั้นเอ้ยนี่ขี้ดื้อนะ
ไป
ฮะเอาลงล่างบ่ลูก
ไปลงล่างขี้ดื้อเลย
เอาลงล่างขี้ดื้อเลยบ่ลงลูกหล่ะกล้วยน้องซะก่อนมากล้วยก่อน จังหน่อยจังลง
ไอ้บิว
เอ้ยบิว เอ้ยบิวอยู่บ้านพูน อีหล่าดื้อบ่อีหล่าบ่ได้ดื้อบ่ซะลูกเอาเต้นให้ป้าลุงเบิ่งได้ลูก ไปไปไปพี่ขึ้นไปนบอยู่ผู้ป้าลุงบ่เห็นจำผู้นบใหม่ นบนบพื้น หลานสาวพี่น้องเอ้ย สาวหัวแตก ทึมเลิศ ทึมแพงเบิดสองคนพี่น้องเอ้ย แพงเบิดสำกันเบิดพี่น้องความแพง เฮาบ่ได้มาหลายมื้อหลายเว้นอยู่พี่น้องเอ้ย ก็อยากมาสิเป็นอื่นๆหั่นแหละตอนคือมาคือแนวนี้ก็พอน้องแก้มบุ๋มเด้อเพิ่นเบิ่งถาเนาะ ก็หลายคนอยู่พี่น้องเพราะว่าว่านละว่านเขาเจ้ามาเทตะลุมตะล่างให้ แบบว่าละว่านว่าซั่นซะแบบซื้อปูนซื้อหยังมาแล้วก็หาเขาเจ้ามาเฮ็ดให้นะพี่น้อง ตารางเฮือนลุงเองหั่นแหละ กิ๊ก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 ทึม ป้าเธอเหือด้อยเหือด่างบ่ลูก พูด สาวหัวแตก เอ้ยจี้ สายผมไอ้บุ้มนะลูก สายบ่อนนอนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จ้อย เออ ไอ้กี้ไอ้บุ๋ม ลายอย่าไปแล้วตกได้มาพี่ลูก ตกเด้อ น้อยๆเอ้ย น้อยๆมาเบิ่งบักหลาเด้อ มาหลาหำนาวเด้อป้าเถอะป้าลุง ป้าเถอะจำคน3-4 เดือนใช่ปะกระดอกกระเดี่ยเถอะลูก เฮ้อ อีหลาหำยาว สัมปะดอเด้แท้อันนี้เฮ้อ เฮ้อ พูน มื้อนี้ก็มาพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามลูกหลานพี่น้อง เยี่ยมยามพ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นคือเก่าจักหน่อยเฮาก็เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเอาหลานนี่เอาหลานนี่ หลานลงแล้วพี่น้องโอ้ก็ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแนวเบิ่งป้าลุงดู พี่น้องเอ้ย โพดโพ
กอดคอป้าเด้อตก
กอดคอกอดคอกอดคอเลยลูก
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
สั่งกันสิเมื่อปลาแล้วโอ้ยเนาะ เออพ่อน้องบิวนี่เนาะ
เมื่อปลาเด้อกันเด้อ เมื่อปลาเด้อกันเด้อ
บ๊ายบาย
บายบาย บายบายสั่งอีกโอ้ยหลานนี่ เอาลงลูกหลานลงอุ้ยอุ้ย จมขนาดเลยหน่อยๆกับพี่น้องเอ้ย <coughs> น้อยๆแล้วก็จมจม เฮ้ย สบายดีพี่น้อง น้องเอ้ยเปิดกล้องหลัง บ่าวตายรอหยุดหยุด
สบายดีพี่น้อง
หยุดบ่าวตายเพิ่นอยู่ทางหลังพี่น้องเอ้ย
ครับสบายดีพี่น้องสบายดีประจุบุทุกคนเด้อพี่น้อง
<coughs> บ่าวตายกับเมื่อบ่
มื้อนี้ก็มีของมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย้
โอ แม่น้องแก้มบุ๋มเศษเป็นอยู่บ่เนาะบัดนี้
บ่ได้ยากเลย
ต้องบอกวิธีเฮ็ด
นี่พี่น้อง ไม้ที่ว่าหลวงลุงเพิ่นฝากมาให้แม่น้องแก้มบุ๋ม
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
หนึ่งโตพี่น้องเอ้ย
แต่ของน้องนัดน่ะใส่บ่ได้
เป็นอะไรเอ่ย
บ่มีเสียง
บ่ฮู้
อันนี้ได้สะลองมึงแหละ
เฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยว่ามันเป็นแนวใด
ลองมึงหรือเปล่าตัวนี้
ได้ อันนี้คือเสียบสายจุ๊บเข้านี่ได้แล้ว
เสียบสายจุบบ่เอาลองแก้มึงดูให้บาตายซ้อนก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อก็ใส่บ่เป็นคือเก่าได้
นี่
แม่น้องแก้มบุ๋มมาจากลายสิเฮ็ด
นี่ วางไว้ก่อน
บอกวิธีเฮ็ด
แล้วก็สิให้ใช้เลยโลด นี่ ง่ายๆเองนี่
แล้วเสียบจะก้นโทรศัพท์เฮา
ก็แบบเสียบสายหูฟังเสียบใส่โทรศัพท์เฮาตัวนี้
หูตัวใดตัวนี้
แม่นแหละ แล้วตัวนี้ก็ติดใส่คอเสื้อเฮานี่ ก็ได้เลยพี่น้องเอ้ย ง่ายๆเอง
ต้องได้เสียบจากโทรศัพท์บ่แบบว่านิบใส่คอคือของเขานั่นบ่ได้บ่ นิบให้อย่างๆไปทางใดก็ได้นะ
แม่น โอ้ตัวนั้นมันเป็นไม้ไร้สายตัวนี้คือมีสาย
โอ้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  ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อหลวงพี่เอ้ย หลวงพี่บ่
หลวงลุง
หลวงลุง
แม่น
ขอบมกขอบใจหลายๆ แม่น้องแก้มบุ๋มบ่เคยใส่ก็สิได้มื้อนี้แหละเนาะ
เบิ่งให้แม่น้องแก้มบุ๋มใส่ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใส่ลองเบิ่งเลย ป้าลุงแม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้ไม้เลย
ลาเด้อไม่ใหญ่เด้อ
ศิลาเลยศิลาเลยค่ะ
เอาเมื่อเข้า เด้อ
เมื่อละกะไทยบ่
ลากันเด้อลากันเด้อ
ป้าเพิ่นสิเมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย สิทอดสลาง เอาข้าวเจ้าให้อีกคนละสอบบ่พอ
เอาเพิ่นภาพเด้
ขี่รถไถเต้นเล่นเต้นเล่นพี่น้องเอ้ย จากงานได้เพิ่นสุเพิ่นสิฮอดเนาะขี่รถไถไป
จักแหละขี่รถจักรบ่จัก
ขี่รถจักรหรือรถไถเฮ้ย
ก็บ่ไปนำติ
ไปหาแล้วค่ะขี่รถจักรหาสิเต้งสิแก่ข่าวเขาเจ้าได้บ่ทางอ่ะ
ได้บ่ได้ขี่รถจักร
เอาใส่รถจักรเอานี่แล้ว
แล้วไปแล้วเราก็อยากแก่น่ะแก่ที่
เออ แมนแมนแมน แม่น้องแก้มบุ๋มก็ใส่ไม้ คอเลย ว้าเตรียมเลยพี่น้องเอ้ยเตรียมแล้วสั่งกำลังเตรียมพี่น้องเก็บของกระถึกหนึ่งน้องพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือของที่แบบเขาจะไปแจกเด็กๆ
เออคุ้มเจ้าหันแหละแมนแมน ไปไปให้ลูกซุมเจ้าน่ะบ่สุขุสุคนซะก่อนเนาะ แล้วจังแจก ลูกเจ้ามีจักคนซะ
มีสี่แล้ว
สี่คนเฉพาะลูกเจ้าเองหะไหน โอ้เมียเจ้าคนอ้วนๆมื้อนั้นน่ะบ่
เออแม่นแหละ
เราก็ยังหนุ่มๆนะว่าจะว่ารุ่นซุมข่อยนี่บ่จัก เนาะ
ซ้ำ
จักปีแล้ว
30 กว่า
เออก่อน เฮา แม่น้องแก้มบุ๋มหากะ28 ปี29 ปีเด้อพี่น้อง ข้าวเจ้าแม่วะ ประมาณเฮิงเติบเลยเนาะตกกะตรงอย่างเนาะประมาณ2 ทิศได้บ่ สิหวานเอาเบิดบ่หรือว่าได เออ ได้ ได้ได้ ได้สำกันหั่นแหละ
สีนี่กับสีนี่จะไซส์เอาตัวใดเนาะ
จักเอาสีชมพูนั่นแหละให้เพิ่นนะ
สีชมพูตัวนี้บ่แม่
สีใดก็ได้
ขาวเนาะ ตัวนี้มันสิบอกขึ้น
สีนี่จังหวัดสิเป็นผู้สาวหน่อยซะบ่จ๊ะ
เด้อเด้อร้านเลือกให้ตัวนี้เด้อเจ๊ทรายเขามาเบิ่งเอาเด้อนี่
เออ ถือใจอยู่บ่เนาะหรือบ่ถือสีหวานแววเลยได้เขาเลือกนี่
แม่นวานแววเลย
งามสีนี่ก็งาม
I love you ไปเลย
<laughs> I love you ไปเลยป้าโธ่ น้องเอ้ย โพดโพเลยแท้
ไปไว้
<coughs> น้องต้านกับแบกเข่ากระถึกโพ ทางโพ จักสอบ สี่ห้าสอบบ่ เตรียมตนเตรียมโตจ้าพี่น้องกำลังสิเมื่อสั่ง เฮ้อ เอารถจักร น้องเติกน้องเติกคือแข็งแห้งใช่ปะน้องเติกนี่ปะ อ้าเท่าน้องทรายฮะนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยแหละจังสีเลยปลาลุงเอ้ย โอ้ คิดฮอดลูกฮอดเมียก็เห็นแล้วมื้อนี้เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยว่าหยอกสร้างอีกแล้วพี่น้อง กับบ่ตีเพิ่นแหละเนาะมาหลายมื้อหลายวันเลย สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะว่า3 เดือนหนึ่งมาจักพ่ออุ้ยนะเอ้ย
เห็นใจทีมงานเขาอยู่
เนาะ
บ่ได้ว่าอะไร
ต้องพาเมื่อเยี่ยมยามใดบ่เยี่ยมยามจากนี้บ่ได้ใด สมมติว่าคิดฮอดกะยินบอกไอ้เรื่องคิดฮอดก็บ่ได้ออกฤทธิ์ได้บางคนน่ะ บ่ได้บอกได้ <laughs> จักว่าไอ้หลาก็คิดคือกันล่ะบ่จัก เพราะว่าลูกก็หลายคนแหล้วเนาะพี่น้องบ่คิดก็สิไปไสเนาะมาหลายมื้อหลายวันก็ มีลูกมีเต้านำกันก็คิดฮอดลูกฮอดเต้าก็เป็นธรรมดา ก็บ่ว่ากันนั่นแหละ ตีเพิ่นตีโตแหละเนาะ เงาเงางอมงอมอยู่นี่สิได้เมื่อแล้วฮะกระสื่นนี่ เออ ฮะกระสื่น มุกสื่นใจนี่
เอาได้อยู่บ่
เอาแล้วก็ออกทางตอนนั้นเลย
โดย
บ่ตายแล้วเตรียมรถแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ป้าบ่าวตาย
ซอยก็พอน้ำบิวได้นี่เนาะ
พาเสียมาขึ้นซุปเปอร์แมนน้ำเพิ่นเนาะ <laughs> น้องหนัดบ่เนาะ
ให้พอน้องบิวแล้วมาขึ้นลองเบิ่งด้วยค่ะมาขึ้นลองเบิ่งด้วยพอน้องบิว
เมื่อแล้วบ่าวตายก็เตรียมมึงดูนี่ คิดฮอดบ้านคิดฮอดเฮือนบ่ตีไผแล้วเนาะ ส่งเสื้อผ้าพี่น้อง
กินฮอดยาอยู่กินฮอดน้องบิวเนี่ยครับท่านพี่น้อง
ป้าพี่น้องเอ้ย
เด้น่ะเขานะเอาใส่
โพดโพ
เขามาบ่ตายแล้วเดี๋ยว เต็มรถไถนี่น่ะ
ป้า พี่น้องเอ้ย เขาก็เต็มรถไทยมัน
สองคนกันได้อยู่ที่นี่
สองคนก็ได้อยู่ที่ประสานหากเราขี่ไวได้บ่ตายนะ
ลองมาดูตายลองขึ้นมาดูค่ะ
ขี่ไวไว
พอน้องบิวกระทงมักใหญ่เลย
พี่น้องคลิปนี้ก็สิรำลาพาจากไปเลยพี่น้องเอ้ยสร้างก็สุเพิ่นก็สิพากันเมื่อไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
เอารถ
กำลังสิเดินทางพี่น้อง
ผักเบิ่งผักส้มต่อไป
สบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย